พี่แน็กมันค่ะ ดูพ่อแล้วหมั่นเขี้ยว อืม
เขาไม่เห็น
อืมเขาไม่ถูก เขาขี้เกียจไหมเขาขี้เกียจไปเจอพี่ดำรงแล้ว
น่าจะเจ็บ
เพราะเล่นอยู่นั่นเนี่ยยังมี
ตาเมามาก
เฮียด่าว่าของก็ขายไม่ได้เฮียก็ยิ้มเลย อุ้มเอา เชลมาฉะ ไปนะ บริษัทเขาไม่ส่ง บริษัทเขาไม่ส่ง ไดกินอะ อนุวัตตีดีๆ อย่าทำเป็นเล่น สะชมว่า เม็ดเซตแรกตีดีมากเลยพี่เอฟตีล่วงตีล่วง หันไปอีกทีเสมอแล้ว อืม จะบอกว่าเจ็บตูดเลยนะ ทำเป็นเล่นนะ อย่ายึดกิจการเลย ตีเซตแรกอะพี่เอฟรับไม่ได้เลยตีล่วงตีล่วงนำเขาสวยมากเลย
นอนน้อยเหนื่อยหรือเปล่า
พี่ พี่เขานอนน้อยไม่ไม่ไม่ อืม พี่โจกินเกตเตอร์เลตไปสามขวดแล้วเหรอวันนี้ อี ฮะ ใช่ใช่ ไม่แน่ใจนะ น่าจะตีเล่นกันเฉยๆอะ เพราะคู่มันมีไม่กี่คู่มันมีแค่สองสาย
คุณณรงค์ชัยเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน เริ่มได้
พ่อตีดีๆตีดีๆเอ้ย
เท่ากัน ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง
ห้าแปดยัง
หนึ่งสาม
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
หนึ่งสี่
ไม่ได้กินฉลามไงเลยไม่ค่อยบุก
สี่สอง
กระทิงแดงสักขวดไหม
ห้าสอง สองหก
มายัง องค์ยังไม่ลง องค์ยังไม่ลง
เจ็ดสาม แปดสาม
บอกให้ไปฉีดยาไปฉีดยา เราต้องมาเที่ยว หากันบ่อย
สามเก้า
ๆขอโทษค่ะ
สี่เก้า
เจ๊ะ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 เลยดิ เจ๊ะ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 เราไปเลือกลูกเอาอะ
สิบสี่
แต่กลัวเมนเต็มใช่ไหม
คอมเพสองหนึ่ง
สิบเอ็ดสี่
ไม่บุกเลยไม่บุกเลยสงสัยขี้เกียจเล่นแบบ
เออทำไมไม่ จริงๆใช่ไหม
เออถามเขาดูเดี๋ยวก็รู้
ได้จ้าข้างหน้าเลยลูกสิบสองบาท ใครอยากกินมาม่า
เขาเจ็บเขาเจ็บแม่เขาเจ็บเขาไม่ได้แพ้เขาเจ็บ
อีหยังเบียร์
ลงบัญชีพี่ตั้ม
เอาอะไร ปวดลูก
ว่าจะแพ้สีนั่นแหละ เขาจะแข่งกัน
เมื่อกี้ขึ้นไปลูกนั้นไง
นี่พี่เป็นคนแรกที่มาแบบไม่มีอะไรมาใส่นะเนี่ย
แล้วผมต้องใส่อะไรอ่ะ มีไหมในถุง
ให้มวยถูกคู่ถูกคู่เขาไปเจอตำรวจแน่ เอ็กซ์ไปเจอตำรวจ ไปขึ้นไปเจอตำรวจ
เที่ยวที่แล้วก็เจอพี่ลำโพง
สอง
แม่งแก้มือ
ได้
ทีนี้
เอาถุงข้างบนครอบได้ได้
เปิดไหม
ข้างบน
ใครให้มา
เสียเหรอเรา
ได้ไงเนี่ยผมเอาให้เขาด้วยบริการไง
ได้ให้เขาด้วย
เมื่อเช้าเขาเอาอะไรมาใส่วะ เออ
ศูนย์สาม
อันนั้นมันกระป๋อง
อ๋อ ที่ เก็บไปนะ
จ้ะ ของพี่ต้า
สี่ศูนย์
อ๋อพี่เจ๋งใช่ไหมพี่เจ๋งจ่ายแล้วใช่ไหมของ เอออันไหนบ้าง
ห้าศูนย์
ไหน พี่ต้าไง แล้วเขาติดเครดิตไว้สี่ใช่ไหม พี่จิ๋งพี่เจ๋งหนึ่งแล้วก็พี่ทองสามเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะเหลืออีกสาม
สามสิบสอง
จ่ายยี่สิบเพราะว่าวันนั้นพี่จ่ายเกินไปสิบบาท เราจำได้ จำแม่นไหมเรื่องอ่ะเขาเปิดเองได้ใช่ไหม
เดี๋ยวได้กำไร
เจ็ดหนึ่ง
เริ่มแดง
พี่เอ๋ ของผมว่าเย็นๆนะ ต้องปิดนาน
เอาขวดเย็นๆ
พี่เจ๋งสาม ไอพี่ทองสามพี่เจ๋งหนึ่ง เอาไปแล้วหนึ่งเหลือสาม เอาไปแล้วหนึ่งนั่นไงเหลือสาม นั่นน่ะอ่ะพี่พี่ พี่พ่อบอกว่าของพี่ต้า
ไม่ของผมผมยังไม่ได้กินนั่นเลย ไงเนี่ย ไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
ไม่ให้ก้นไม่เปิดโอกาสให้ก้นเลย
พี่ต้าพี่ไปนั่งทำอะไรอ่ะ พี่นั่งทำอะไรอ่ะ
ชนะไหมพี่ตัง เฮ้ย ใส่อยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้นะตุบตับตุบตับเลย ตาต่อไป
ใครเป็นแชมป์ต้อง
มันกินเลยหน้าแดงอะไรวะ
ฮะ
กินเลยหน้าแดง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแมตช์แล้ว ต่อไปแมตช์ที่แปด
หายากเฮ้ยมาหวยเล่าเขา อ่ะบอก
แข็งแรงอยู่
ไม่ไม่นะ
ไอ้พวกมันก็สรรหาผ่านช่องรูนู้นรูนี้นะ
เกมที่สามคุณณรงค์ชัยเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน เริ่มได้เท่ากัน
แพงไหมเนี่ย
ไหน ลงเลยครับ
พี่เพชรเรียกว่าพี่ตา
นะ
เขาโบกมือเขาโบกมือ
ตัวกล้องมันเท่าไหร่ตัวนี้สามหมื่น
เขาโบกมือ
ผมเบอร์อะไร
ไหน
พี่เพชรอะ
ยังไม่เห็นเลย
เนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเขาโบกมือ
ลงเลย
เขาเรียกพี่ตาป่ะ
ไม่เห็น
เอาไม่มีเลนไปเที่ยวถ่ายรูป
เอ่
น่ะเขาเรียกใคร
อรู้สักกระพงครับผมเชิญครับผม
ไม่ค่อยได้ใช้ไงถ้ามีโทรศัพท์ส่วนมากจะใช้
สักกระพงไหนเอ่ย ย้อน
พี่ยอนพี่ยอนพี่แหลม
สักกระพงครับสักกระพง
มาแล้ว นี่นี่นี่
พี่ย้อน
อาเรียกอาเรียก
พี่ย้อนเจอเพชรพี่เพชร
ไปโต๊ะ
ไอ้คนเกยเกย
โต๊ะสามเลย
อ๋อเจอเพชรเหรอ
ครับ
ใครแต่ง
สักกระพงศักดิ์เลย
สนุกสนุกอีกแล้ว สนุกอีกแล้วสายล่างสายล่างสายล่าง
แต่ แต่ก็ไม่กดเลย
ไม่แน่ใจว่าพี่กบ
แต่ก็ไม่กด
สายล่างสายล่าง
ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
ไหลอยู่ไหลอยู่ อาจจะไม่ได้ไลฟ์แต่ว่า บันทึกไว้อยู่
เขาพี่เจ๋งจะให้หนู ไลฟ์สดหนูไม่รู้จะไลฟ์ตัวไหนมันไปเกะกะ พี่เอไม่ได้ไลฟ์ ใช่
เพชรต้นริมไหมเหรอ ต้นริมนู้น ลม บอกเขาดิ เขาเรียกไปนู่นอ่ะ
โต๊ะที่สองครับประเภทคู่ผสมครับสายที่หนึ่งนะครับ คุณชาญชัยใจหาญครับ คุณกันธนัท รวมไทยสงฆ์ พบกับทีมคำลงนพกิจ คุณขวัญชนกจันเหลืองครับขอเชิญที่โต๊ะหมายเลขสองครับ
ว้า
โต๊ะที่สองนะครับคุณชาญชัยใจหาญคุณการคุณธนัท
รู้
รวมไทยสงฆ์
รู้เดี๋ยวถามนี่
พบกับคุณคำลงนพกิจคุณขวัญชนกจันเหลืองครับ
อีกหนึ่งไง แม่บอก
ขอเชิญที่โต๊ะหมายเลขสองครับ
ที่เขาจัดหนักเกิน
ยิมนี่พร้อมมากเลยใส่คองกระดอนห่อกระดานโอ้โหยิมนี่พร้อมเหลือเกิน
เราต้องรู้เหรอ
นะ
ไป
ไปทุกมันเกี่ยวอะไรกัน
กินเยอะไม่ได้มันในนี่ไง
มันเมา
ไม่ใช่
กินเยอะไม่ได้มันเมา
ไม่ใช่
ใช่ดิ
จ๋า
เรากินเราก็ต้องให้แบบเขาเรียกว่า
เราต้องให้เกียรติสถาน
ใช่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 ให้เกียรติวันให้เกียรติอะไรด้วย ตาอยากกินเยอะผมเป็นห่วง
ไม่คนคนอยู่ก็สู้ต่อไป
อยู่กับพี่ตาก็สี่ขวดแล้วนะกินหมดไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวอะไร
เดี๋ยวผมช่วย
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
พี่กบไลฟ์สดเหรอคะ
คู่นี้แหละคู่เนี่ย สนุก
ไหนคู่ในห้องเหรอ
ผัดแพ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ มันไปอยู่สายล่างกันหมด
เอามันมีสายล่างด้วยเหรอ
ฮะ การแบ่งครึ่งไง อยู่ฝั่งครึ่งล่างก็เยอะ ข้างล่างกันสนุกอะจับฉลากรอบเนี้ย คนสุดท้ายผัดกันลง เอสยังไงยังไงเอาไม่อยู่ใช่ไหมเอาไม่อยู่ใช่ไหม เอาไม่อยู่เหรอตายนะเอาไม่อยู่อ่ะ
ขนมห้าบาทขนมห้าบาท เอาไม่ได้ขนมห้าบาท
ตีสบายเหลือเกิน เฮ้ย มาแล้วมันกลับมาแล้ว
อามันโต้งแต่แรกแล้วแม่แม่
เขากลับมาแล้ว
ใช่ใช่แล้วคือแบบ แรกนึกว่ารองเท้าว่าคนละสีที่ไหนได้ไปถามเขาเขาบอกซื้อมาสองคู่แล้วก็มามาแบ่งข้างกันคนละข้าง
เฮ้ยอย่าเลย
พี่ยอมเหนียวนะเหนียว
ล่าสุดเขาแพ้ เอง ตอนนั้นเขามันเปลี่ยน เล่นเปลี่ยน แต่ไม่แน่ไม่ยอม ที่ยอมไม่หลุด
ในดี
ไล่ลูกอยู่แล้ว
พี่ต้า เอามานี่พี่ต้ากิน ฮะ
เดี๋ยวตรงเดี๋ยวตรงไหนเราไม่ไหว
เอาเอาตะกร้าไปซื้อของพี่เขาเลย จ้ะ
เปล่าครับผม
เอาลงได้ค่ะ
คือลูก
เอาไว้ให้เด็กกินเลย
อ๋อ
นี่ไงพี่ อุ้มเห็นไหมล่ะพี่ยอน ดูดิ
เอ้ย เอ็มมันชอบตัดหนัก
ใส่
เจอพี่ยอมตัดพี่ยอมมันตัดหนักนะ
ตีกันแน่ แต่พี่ยอนสปิน สวยงาม
แม่ลูก
แต่เขาไม่อยู่
<laughs>
อาจจะมาสองรอบ ไม่มีโอกาส ไม่คนนึงค่ะ
จริง
เนี่ยอย่างเวลาเล่นมันเล่นแล้วถ้ามันไม่มี
โดนหมดอ่ะ
พี่ย้อนดิมันนั่ง
ของพี่ย้อนมัน มันมุดลงอย่างเงี้ย
เฮ้ย เบาได้เบา
พี่ย้อน
โอ้ยยังไม่เข้าเลย
เพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
หาที่กินเฮ้ยยังไงเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
แก้เก็บความเย็น
จะใส่
อย่าให้ถึงเก้านะอย่าให้ถึงเก้าพอ
มันบ้าเดี๋ยวมันตีแรง
ตีกับพี่นะ
พี่ย้อนสู้
เกี่ยวกันด้วย
เชียร์อยู่
ไม่ยอม
ต้องคู่เขา
โอ้โหแค่ใส่เสื้อมานี่ก็สตาร์ทแล้ว
ไม่แอคทีฟ
พี่ย้อนสู้สู้ อามบังเต็มแม็กเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมกินน้ำแก้วแบบนี้ทำไมใส่ถุงกระดาษ
พี่ลงกินน้ำไป
เก๊กฮวย
อ๋อ อย่างไหลเลย
ไอ้ขวดเมื่อกี้ใช่ไหม
เก๊กฮวย แล้วเป็นแก้วไอ้นี่ด้วย
เกี่ยวกาแฟ
แก้ว
สวย
ตั้งอะไรนะ เก็บเก็บ สอเสือ
ขึ้นได้ขึ้น เออดีแล้วดีแล้วขึ้นได้ขึ้นเลย
พี่ตั้มยังไงจะหิวน้ำบ่อย
กินทั้งวันวันนี้
สวย เออ
ไม่ได้การแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเดี๋ยวเอานี่ก่อน ขยับกล้องตัวนี้ก็ได้
สวย
ยาใครเปิด
เยี่ยม
ลงรถไว้อีกแล้วอ่ะ
สุดยอด บกได้บกบกได้บก
กินของพี่
ใครเปิดลงรถไว้อ่ะลูก
กิน
เอาก่อน
ไหวเหรอจริง
โอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เยี่ยมมาก ถ้าเป็นพี่ก็จะ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้แหละ
อย่าประมาท
ไฟหลอดละห้าร้อยนะ
รักษาเกมนำไว้อยู่
โอ้ยใจเย็น แรงไปแรงไป
พี่พี่ตั้มเริ่มโวยวาย
โอ้ย นี่นี่คู่ไม่ได้ชิงนะเนี่ย
จริงเขาน่าจะ ก็ดูเหมือนเขา ไอ้นี่ได้ เขาเมา
เออ
ระวังหน่อยเน้นมันเกมละเอียด
โอเคโอเคเยี่ยม
ดิวแน่เลยวะ
เฮ้ยอยู่อะไรแปดเจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวมันไหลๆกันอย่างเงี้ย
ระวังนะฉีกอ่ะเขาเขาชอบวางฉีกอ่ะเอาให้ถึง
ตามว่าไงสตาร์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่จบเกม
ตอนนี้จะเล่น
มันฉีกมาก
กองที่หนึ่งนะครับ
อุ้ยลูกต่อเนื่องยังไม่ได้
ไม่
เป็นไรพี่
คุณ
แต่เมื่อกี้
ประเวศ
มุมที่พี่ยงวางมันเอื้อให้เขาหวดไปได้
คุณ
คือถ้ามันออกไประยะระยะข้างตัวด้านซ้ายเขาเขาจะหวด มันจะต้องอัดมามาระหว่างตัว
เนี่ย
ต้องเข้าแขน
ตอนนี้ต่อ
ตัวกับช่วงแขนแล้วก็เอี้ยวเอี้ยวตัวได้ทุกอย่างเนี่ย
กองที่หนึ่งนะครับคุณประเวศบัวทอง คุณเจษฎา พบกับคุณธนกิจตามหลังคุณทองขาวคนดีขอเชิญกองที่หนึ่ง
ระวังนะระวังเขายิงโกอ่ะยิงโกก้าวให้ถึง
เดียวลูกเดียว
ใส่แก้วนี้ไหมล่ะ
นั่นแหละมันมีอีกแล้วอ่ะ
พี่ตั้ม พี่ตั้มยืมพิงเสา
โอเค
ไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าไม่หาแน่เลยคงจะไปไม่ได้เพราะจะตัก
ดีกว่าไม่ต้องเร่ง
ไปวางแก้วนี้
เออแรงตายเรา ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
โอ้ โอ้ย
ขอเวลานอกไปบ้างเนี่ย
เอ๊ะอยู่ด้วยกันเมื่อกี้หรือว่ามันยังไม่เต็มที่เมื่อกี้ เสร็จสิพี่ เข้าทางเขาดิ รู้เพื่อนพูด
ย้อนย้อนย้อน เวลานอกก่อน
สตาฟขอเวลานอกเลยเว้ย
เพชรมันอ่อนแบ็คเวลาจังหวะขึ้นมันจะขึ้นตัวอ่อนแบ็ค เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพอย้อนตีไปโฟเขาอ่ะเขาจะรอขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟเข้าแบ็คนะ เขารอให้ย้อนเล่นแล้วก็เขาก็ลงลุก
เด็กมันชอบกินมาม่า
เล่นเล่นยังไง
มาม่ากระป๋อง
ส่วนย้อนย้อนถนัดยังไงย้อนก็ไปแก้ตามนั้น จะได้รู้จักเขาเขาตี
เมื่อกี้ลูกเสิร์ฟเขาเขาตั้งใจเสิร์ฟให้เราขึ้น เขา
จะแบ็คที่เขาไปแต่แบ็คอย่างเดียว
เมื่อกี้ ลูก ต้องอัดให้แบ็ค ลูกเสิร์ฟ ให้มัน จังหวะนั้น
ฟังคนโน้นเชื่อพี่ ฟังคนโน้น
จังหวะแค่พลาด
จะได้กินด้วย
จังหวะ
หายเย็นแล้ว
เลี้ยง
ใจเย็นๆค่อยๆเสิร์ฟอย่าเสีย
เยี่ยวแม่
เขาเสิร์ฟสั้นให้เคาะแล้วก็รวบ
อ้าม
อย่างเดียวเลย เอาจังหวะขึ้นจังหวะขึ้น
ซาสี มินิแบร์ อามกินแก้วนี้ยังไม่มีใครรู้ พี่หนง พี่หนงกินแก้วนี้ไม่มีใครรู้หรอก
ขนาดแก้วนี้ยัง
ถือเป็นชาชาไข่มุก
ชาชาชา
เรียบร้อย